ได้ดิ
วันพรุ่งนี้ใครมาไม่ได้วันพรุ่งนี้ <coughs> เบนมาปะหรือพัก
ผมไม่น่านะ
แต่เธอต้องมาดีกว่าแต่เธอ
ใช่ครับลุงผม
ต้องอยู่ให้ครบ3 วันเธอแล้วมันยึดมึงของมึงไปก่อน
ได้ครับลุงเดี๋ยวผมให้มันยึดของผมไปก่อนแล้ว เดี๋ยวผมเสร็จปุ๊บผมก็ไปแล้ว
กูไปสมัครตำรวจไปแล้ว15 คน เดี๋ยวรอเขารับเรา
แต่ตอนผมโดนยิงนี่ ไอภาพจำผมก่อนแบบหมดสตินี่เหมือนได้ยินเสียงอะไรครับลุงเซรามก
<laughs>
ครับที่หัวเขียวๆครับเสียงคุ้นๆครับ
ใช่เหรอมันอยู่ด้วยเหรอ
ได้ยินเหมือนได้ยินครับมาเหมือนได้ยินอะตอนภาพจำผมก่อนสลบอะ
ตอนเนี้ยนะ
เสียงใช่เหมือนได้ยินเสียงแว่วๆอะเหมือนเซรามกอะครับ
ตามที่ตามหาก่อนดีกว่ามาตามหาก่อนดีกว่า
แต่ไม่รู้ไปไหนแล้วนะแต่ไม่รู้
ตามหาไปตามหาก่อนตามหาก่อนตามหาก่อน
ได้ยินเสียง
ตามหาก่อนตามหาก่อน
มันจะไปยากที่อะไรมึงเอาดิ
ไป
ไอ้แฟงไอ้แฟงไอ้แฟงสื่อจิต
ไปดิไปดิ
กูเปิดหมดไม่มึงแค่เอากบเบียวไอ้จากเขาเบียวโกคูมา
ไอ้เธอรอเตรียมตัวเปิดเพลงไอ้เธอเตรียมตัวเปิดเพลง
ไอ้แฟง
เอาเพลงไอ้ตีร้องอ่ะเพลงไอ้ตีร้องอ่ะ
เว้นมาดิเว้น
เฮ้ยแฟงอยู่ไหนแฟงไอ้แฟงแฟงแฟง
เนี่ยผมนั่งกับพี่เวทเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่แฟงดมกลิ่น
ไม่พี่เวทขับมา
<coughs> หายป่วยเหี้ยอะไรผมยังไออยู่เลยเหี้ยแต่เสียงดีขึ้นแต่เสียงดีขึ้นละหายละหายละ เสียงดีขึ้นโหแชทรู้ไหมตอนเช้าอ่ะ ผมอ่ะไม่รู้ดิทำไมเดี๋ยวนี้คือเอะอะผมจะถามแชท GPT ตลอดที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะคือผมถามว่าเสียงเป็นอะไรแล้วผมถามไปคำนึงว่ากูจะพูดได้เหมือนเดิมอีกไหมผมกลัวมากเลยนะเว้ยกลัวพูดไม่ได้ไอสัตว์ เพราะว่าผมดูดบ่อยอ่ะเข้าใจปะผมคิดว่าแม่งเป็นเฮียอะไรแล้วไอ้เฮีย กลัวพูดไม่ได้ผมถามแชทว่ากูจะพูดได้อีกไหมจะพูดเหมือนเดิมได้อีกไหม
ตำรวจเนี่ยนั่นนะ
เพราะว่า
ถามเรื่องรถ
คือถ้าใครไม่เคยใช้แชท GPT อ่ะผมแนะนำนะแชทจริงๆผมแนะนำให้ลองใช้ดู เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เคยใช้เดี๋ยวเนี้ยมันคือทุกอย่างของผมแล้วนะคือปกติเราจะหา Google ใช่ไหมตรงนี้ยังไงตรงนี้ยังไงตรงนี้ยังไงนะเว้ยคือเราจะถาม Google กว่าเราจะไปเข้าเน็ตดูแล้วมานั่งอ่านคือแต่ไอ้เหี้ยแชทเหี้ยเนี่ยมันตอบให้เราหมดลองใช้ดูแล้วคุณจะรู้เลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยน แต่อย่าไปถามเรื่องนึงนะว่าไอ้บัญชีเหี้ยเนี่ยจะโกงคุณหรือเปล่าผมมาเคยให้มันแล้วกูถามว่าไอ้คนชื่อเนี่ยแม่งจะโกงกูไหมพอกูโอนเงินเท่านั้นแหละแม่งบิดกูไปเลย แต่ถามมันบางทีมันก็มีมั่วมั่วอยู่นะเรื่องผมถามมันเรื่อง PS5 PS4 ว่าเครื่องไหนผมโปร สุดท้ายแล้วอ่ะ
ริโกะได้สนับสนุน 10 Gems
โปรหมดทุกเครื่อง ลองใช้ดูดีขอบคุณ10 เจมนะครับพี่โก้ลองใช้ thank you อาริกาโต ลองไปใช้ดู
เข้าไปเลยลุง
ไอเธออยู่ปะเนี่ย
ยอมลงยอม
รอเปิดเพลงรอเปิดเข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไป
เอา
ตรงไหน
เขาอยู่ไหน
อันนี้นี่ทางนั้นนะ
It's the end of the summer แต่ฉันยังคิด ถึงคนที่ break my heart in the winter เมฆฝนตอนนี้ It's crying for me แทนน้ำตาของฉันที่มีเหลืออยู่
Got the bad so bad
รู้มันจบไปนานกลัวจะเจอลำคาญแบบ baby I miss you
so bad
เพลงเพลงนี้ฉันเขียนถึงเธอเหมือนกับเพลงอีกหลายๆเพลง พอจริงๆแล้วฉันเองก็แอบหวังว่าเธอจะรู้สึกเหมือนครั้งแรกที่เจอกันเธอรู้ดีแต่เธอก็เลือกจะหายไปแบบนั้นแล้วไปคบกับคนใหม่ไม่ได้ทันเตรียมใจ
เฮ้ย
อะไร ตามหามึงทั้งเมืองเลยเนี่ยรู้ปะเนี่ยกว่าจะเจอเนาะเธอเนาะ
ใช่ครับลุงโหกว่าจะเจอ
เฮียกว่าจะเจอ
หายากจัดหาตัวจับยากจริง
ยากมาก
หาตัวจับยากจัด
รถหลุดป่ะพี่รถหลุดหรือเปล่า
โอ้ย
รถพี่เบนหลุดหรือเปล่า
เอาไปแล้วน้องเอาไปเถอะ
ไม่เอาไม่เอา ไปเอาไป
เอามาอีกเพลงหนึ่งมา
เธอ
เฮ้ยตี
เฮ้ยเอาตรงนี้มึงเต้นดิมึงรออะไรดิมึงเต้นดิ มึงเต้นดิมึงยืนมึงก็เต้นดิ
ไม่ช่วย
อย่าส่งเยอะดิอย่าส่งเยอะ เต้นเต้นให้พี่ตีหน่อย
เรื่องอะไรเนี่ยพี่ เออ
ห่วยเอ้ย
เฮ้ยตีเต้นด้วยดิตีเต้นด้วยดิ เต้นก่อนดิ
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ดีครับ
เด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เอาเขาด้วยเหรอพี่
เออ
เขาห้ามไม่ได้เขาร่วมพี่ตี
อยู่แล้วพี่ตีสวัสดีครับ
ห่วยเอ้ย เฮ้ยมึงไม่ได้ทำกันเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย
ดูเขาสนุกอยู่คนเดียวเลยเตี๋ยดูดิออกแรงเยอะสุดเลยดูดิ
เออออกแรงเยอะสุดเลยคือเนี่ยเต้นน้อยเต้นน้อยไอ้นี่
ถ้ามึงเป็นยาอ่อนเว้ยไอ้เหี้ยมึงทำแบบนี้คือกูวันนี้กูไปเล่น
พี่สวัสดีครับ
พวกท่อพวกอะไรมามันมีคนขับมาเปิดเพลงนี้ให้กูฟังทั้งวันเลยนะเว้ย
ใช่เหรอ
บอกให้ ไอ้เหี้ยกูไม่รู้แม่งเป็นใครด้วยไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
แม่งอยู่มาที่ไหนแม่งไปตามไปแม่ง snipe แม่งไปหมดเลย ไอ้เหี้ยตึงตึงดึงตึงตึงดึงตึงมาโอ้โห
มึงถามได้ไงเนี่ยว่าพวกกูมีอะไรทำหรือเปล่าถ้าไม่มีอะไรทำกูจะมาหาพวกมึงเหรอหามึงเหรอคิดได้ไงเนี่ย
เชื่อจริงพี่อันนี้เชื่อจริงพี่อันนี้เชื่อจริงพี่
ทำอะไรกันเนี่ย
ก็มาหาเนี่ย
มาหาพี่ไง
โซเบ
ถึงคิดถึง
เนี่ย
ไม่พวกกูจะโดนยึดอาวุธ
จบแล้วเหรอ
ยังจะโดนยึดรถจะยึดรถต่อ
เออเขาบอกให้ยึดทรัพย์สินสมบัติ
เอามึงอยู่ทันเห็นเหรอ
ไม่เขาประกาศอะ
เห็นแล้วไม่ช่วย
เออพี่เห็นแล้วพี่ช่วย
ช่วยเหี้ยอะไร
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเอาไอ้ตีเข้าสล็อตด้วย
เฮ้ยไม่เอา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 
อย่าว่าแต่ลุงเลยครับผมก็จะโดนอยู่แล้วครับตอนนี้แหละ
โดนอะไร
เหมือนกัน
หนึ่งคนยืนทื่อสองคนยืนหยัดอีกคนยืนแข็ง
โดนกด
แข็งอะแข็งพี่
สวัสดีครับลุง
ขาปะขาแข็งขาแข็ง
ไม่เตี๋ยวมีคนอื่นอยู่อย่างนี้นะไอ้เหี้ยเธอไหนสัตว์
ขอโทษพี่ขอโทษครับขอโทษ
กลางวงใหญ่เลยพี่ตีโดนกลางวงใหญ่
ไปเถอะไปพักผ่อนเถอะไป พักผ่อนเถอะทุกคนเหนื่อยกันมาหน้าแล้วนี่
ไม่กูหาบริการให้มึงไว้แล้วกลัวมีคนมาทำร้ายมึงเนี่ยก็เลยเอาบริการมา เนี่ยก็มีบริการมาเนี่ยเดี๋ยวมีคนมาทำร้ายไม่ได้ ไม่ได้รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ต้องมีคนดูแล
มีบริการด้วย
ไม่เอ้ยทุกคนฝากตีด้วยนะคุ้มกันดีๆอย่าให้ใครมาแตะ
เอางี้พี่ตีไม่อยู่เป็นตำรวจมาพี่มา เอางี้ป่ะ
กูอยู่
พี่ตีพี่ตีพี่ตี
อะไร
ไม่ได้คิดมาแทนที่เขาในวันที่เขาทำเธอเสียใจ ต่อย้อนเวลากลับไปทำยังไงเธอก็เลือก
ลุงนั่งไหมครับพี่
ชีวิต
เสียงจิ้งหรีดโคตรดังเลย
ครับว่าไง
ใช่ลุงแม็คไหมครับ
ใช่ครับ
FC นะครับพี่
ขอบคุณครับ
ติดตามนานแล้วพี่
ขอบคุณครับ
ตั้งแต่ตอนยุคพี่แจ็คอะพี่
โอ้ขอบคุณครับ
แต่สำคัญ30 ล้านพี่
โอ้
โห
ไอตัวนี้นี่ว่าตัวเมื่อวาน
มาเข้าทำแล้ววะ
เอ็งไม่ถ่ายรูปกับลุงแม็กก่อนวะนานๆทีจะเห็นนะ
นานทีเจอ
ได้ครับพี่
นานๆทีจะเจอลุงแม็กนะ
ต้องถอดเสื้อลุงต้องถอดเสื้อ
ถอดหน้ากากไงวะถอดอะไรวะ
กดตัวมอม้าเอ้ยตัวเอ็มตัวเอ็มครับตัวเอ็ม
เปิดอยู่ปะ
ถอดล้อก็ใส่ชุด
ว่า
ไม่เดี๋ยวไม่เห็นว่าเป็นลุงแม็ก
FC พี่นะ
แล้วหุ่นกูโคตรดีด้วยเด็ก
ถอดหน้ากากถอดหน้ากากครับถอดหน้ากาก
ล่ำด้วย โอ้ยหล่อด้วย
อย่างล่
ตัวจริงตัวจริงอันนี้
อันนี้ตัวจริงเสียงจริงอะน้อง
พี่ไอ้ดรอปมานะ
อีรวดมาทำอะไรเนี่ย
อย่างนี้มาดู
พี่ตี พี่ต้องช่วยผมละงานเนี้ย
เออพี่ผมมีเรื่อง ลุงครับลุงครับ
ยึดอะไรกันกู
คือผมกำลังคิดอยู่ครับลุงว่าผมจะเปิดคลิปนี้ให้พี่ตี๋เขาฟังดีไหมครับ
อะไรวะ
มันไม่เกี่ยวกับผีครับลุง เนี่ยเราฟัง
ในกล้องผมอ่ะบันทึกเสียงได้ผมอยากให้พี่แจ็คฟัง เสียงประโยคน้องสั้น
ๆครับนี่คือที่ส่งมาเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ส่งไปบางส่วนพี่แต่นี่ผมอยากให้พี่ฟังประมาณนี้นะพี่
ครับ พี่เสียวคุย
ไม่เอา ไม่เอาอ่อนด้วยไอ้เหี้ย
ขอถ่ายรูปด้วยนะ
อะไรครับอะไรครับ
มีใครถ่ายรูปกับลุงแม็กไหมครับโอ้โหนานทีได้เจอนะ นานทีได้เจอนะครับ
ต่อคิวเลยผมต่อคิวเลย
โอเคโอเคมีใครถ่ายรูปลุงแม็กไหมครับ
ต่อคิวเลยอ่ะ
นานทีได้เจอ
เฮ้ยนี่ไงตำรวจนี่ไงไอ้เหี้ยเนี่ยตำรวจเนี่ยรับไหมครับคุณตำรวจ15คนครับผม
เอาจริงไหมเนี่ยลุง
จริง
มาจริงไหมเนี่ยโอ้
แต่ถ้าผมมีเรื่องช่วยด้วยได้ไหมล่ะ
ลุงก็มาเป็นตำรวจเลยเดี๋ยวช่วยเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงเขาจะเป็นตำรวจเนี่ย ได้ละ
เนี่ยเอาพี่ตีมาด้วย
ได้กองทัพ
ต่อคิวอยู่ผมถ่ายรูปกับลุงได้ไหม
อะไรครับอะไรครับ
ไม่มีปืนจริงเหรอพี่เอ้ยแม่งยังแพ้อยู่เลยเนี่ยชีวิตเนี่ย อันนี้พี่ตีเหรอ พี่
เฮียเจสัตว์
ใช่ไหมหรือไม่ใช่ เปียโนขึ้นรถด่วนเปียโน ขึ้นรถขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
โอ้ยเจ็บหู เยียลำโพงแตกเมื่อกี้เนี่ย
มึงไม่โดนล่าแล้วเหรอเฮ้ยคนโดนล่าดิ
อะไรล่าอะไรพวกกูล่าจนไม่มีใครล่าแล้วไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมล่าแล้วกูว่างกูจะมายืนเหี้ยอะไรตรงนี้
เอาลุงเข้าสล็อตแล้วเหรอครับ
มึงเห็นไหมล่ะ
อย่าให้กูต้องล่าเมียมึง
ไอ้เหี้ยอะไรเจ้ามึงอยากเป็นกูอยู่เถอะ
ลุงเมื่อไหร่ลุงจะเข้า JK ครับตอนนี้
นั่นผมก็อยู่อยู่แล้วผมเป็นพ่อบ้านครับ
อ๋อพ่อบ้านลีโอ
งานขโมยพี่ตี
ชีวิต
ต้องฝากผมหวังว่าผมได้เล่นกับลุงนะครับพี่
ไม่มีทำไอ้เหี้ยขโมยรถไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรอเขาลุงรอลุงอุ้มเนี่ยเดี๋ยวจะได้เอาเขาไปช่วยเขาลุง
ได้เลย
ใช่ ที่พอทีนี้เขาตามหาตอนยาก
จริงพี่เธออุ้มทีผมตามไม่ทันอ่ะ
ไปพักกันได้แล้วไป
เออไป
รอนานแล้วรอนานแล้วพี่ตี
ไปครับ เจอกันครับพี่อาเธอร์
ครับ
ฮะ คันไหนในรถเรา
เอาผ่าสองคัน
ใช่ครับ
เมืองบนเลยน้อง
มา
คันหนึ่งได้คนหนึ่ง
ไม่อยู่พี่ตีเขาดีกว่าไอ้เนี่ยมา
อาแปดจะได้นะพี่อาแปดเท่า
ไหนครับพี่เธออยู่ไหน
ร้านเกมจะให้กูเล่นร้านเกมอีกเหรอ เออแต่เสียงกูมาแล้วนะเอาจริงๆอะแต่รู้ไหมแชทกูกลืนน้ำลายโคตรเจ็บคอเลยนะ <laughs> กูกลืนมาตอนแรกอะผมก็จะมา stream แค่ประมาณสักถึงเที่ยงคืนผมก็ไปแล้วนะ คือกูมา stream วันนี้กูกะจะให้ทุกคนสงสารกูนะเว้ยรู้ป่ะแบบเออลุงครับเสียงลุงไม่ไหวแล้วลุงไปพักนะไอ้เหี้ยแต่เสียงกูกลับมาเป็นเหมือนเดิมเฉยเลยไอ้เหี้ย กูคิดว่ากูพูดเยอะๆแม่งเสียงกูจะแย่ลงไอ้สัตว์เสียงดีขึ้นเย็ดเข้ ไอสัตว์เอ้ย กูคิดว่าพูดเยอะแบบเสียงแบบจะเริ่มแบบไปหวั่นอย่างเงี้ยแต่แบบเสียงแม่งดีเฉย